ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้จิตใจด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จิตใจก็จะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ร้านที่จะพามากินวันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะครับ อยู่บนถนนประชาชื่นนนทบุรีในซอยสามัคคีครับผม วันนี้เมนูที่จิตใจสั่งไปก็จะมีอยู่สามถ้วยด้วยกันนะครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ชามแรกเลยจะเป็นเส้นเล็กแห้งพิเศษครับผม อันนี้น้ำแห้งๆคลุกคลิกคลุกคลิก ต่อมาจะเป็นเส้นเล็กน้ำตก อันนี้สั่งธรรมดานะครับ กลัวกินไม่หมดอะ แล้วก็สุดท้ายนี่เลยเป็นเส้นเล็กต้มยำพิเศษครับ เราก็จะมาเริ่มที่ชามแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็กน้ำตกนะครับ ในส่วนของเมนูธรรมดานะครับ จะได้ลูกชิ้นมาเพียงหนึ่งลูกนะครับ อันนี้เราก็มาคนๆก่อนเลย ให้เส้นเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ ในส่วนของตัวเส้นนะครับ จะนุ่มๆกำลังดีเลย เข้าน้ำเข้าเนื้อกับตัวน้ำซุปที่เขาปรุงเสร็จเรียบร้อยมาให้เลย เมนูเส้นเล็กน้ำตกเนี้ยนะครับ ตัวน้ำจะข้นๆคลักๆ เผ็ดหวานเปรี้ยวมากำลังดีนะครับ มาดูที่เส้นเลยครับนี่เข้าน้ำเข้าเนื้อกันดีจริงๆ ชามนี้ สิบห้า บาทก็จะกินแค่คำเดียวก็คงหมดแล้วนะครับมาที่เมนูต่อไปครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูเส้นเล็กหมูต้มยำนะครับ พิเศษก็จะได้เยอะขึ้นมานิดนึง เพิ่มเส้นเพิ่มผักอย่างละเล็กอย่างละน้อย แล้วก็ลูกชิ้นเพิ่มอีกหนึ่งลูกครับผม เมนูพิเศษนะครับจะอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนของเมนูธรรมดาที่กินไปชามที่แล้วจะอยู่ที่ สิบห้า บาทครับผม อยากให้เพื่อนๆดูเมื่อคลุกเสร็จแล้ว ตัวเส้นเขาจะฉ่ำไปด้วยน้ำซุปนะครับของต้มยำ ตรงนี้จะโดดไปทางเปรี้ยวนิดนึงนะครับ แล้วก็หวานเผ็ดมาด้วยกัน ร้านนี้ทางร้านติดป้ายไว้อย่างชัดเจนเลยว่าห้ามนำน้ำซุปมาเทรวมกัน เพราะว่าความเผ็ดมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ มาต่อกันด้วยเมนูสุดท้ายครับผม เมนูสุดท้ายจะเป็นเส้นเล็กหมูต้มยำแบบแห้งนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้แห้งจนเกินไป ขอซดน้ำตัวเดิมก่อนนะนิดนึง สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะครับ ถ้าใครไม่กินเผ็ดแนะนำเลย เขียนให้ชัดเจนหรือว่าเผ็ดน้อยนะครับ หรือถ้าใครสั่งมาเมนูธรรมดาแล้วมาเทรวมกันผมบอกเลยว่าเผ็ดมากๆเลยนะครับ แนะนำอย่าเทรวมกันถ้าไม่กินเผ็ดนะครับ เออเออผมคิดว่าเมนูนี้ควรกินเป็นเมนูแรกนะครับ เพราะว่าตัวเส้นมันจะจับกันเป็นก้อนทำให้คนยากนิดนึง เมนูแห้งนี้นะครับ จะเข้มข้นกว่าเมนูที่มีน้ำซุปขึ้นมาเท่าตัวเลย ใครที่ชอบแบบเข้มข้นเข้มข้นคลุกคลิกคลุกคลิก เมนูนี้แนะนำเลยนะครับ อ่า พอคนเข้าที่แล้ว ทุกคนก็จะเห็นนี่เลย คลุกคลิกคลุกคลิกน้ำข้นข้น เส้นฉ่ำไปด้วยเครื่องปรุงนะครับ อื้อหือ ร้านนี้ใครมาลองแล้วจะติดใจบอกได้เลยว่าไม่มาครั้งเดียวแน่นอน ต้องมีซ้ำสอง ดูนี่ครับผมถ้วยน้ำซุปแต่ละถ้วย เมนูต้มยำครับผม ขอซดน้ำอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับ หลังจากที่เราได้กินเมนูก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะครับทุกคน ทางร้านก็มีเมนูอื่นๆ ช่วยลดอาการเผ็ดหลังจากทานก๋วยเตี๋ยวไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนู น้ำส้มคั้นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่านี่เลย เฉาก๊วย หวานๆเย็นๆ ส่วนตัวเนื้อเฉาก๊วยนี่แบบเด้งหนุบๆ เคี้ยวอร่อยเลยครับผมเมนูนี้ กินตบท้ายนี่ผมบอกเลยว่ามาร้านนี้ครบลงตัวได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะครับ ยังไงอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป ขอตัวไปทานเฉาก๊วยก่อนนะครับ ฝากภาพปิดท้ายนี่เลยเมนูที่กินวันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อ๋อ ลืมไปเลย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจิตใจชาแนลด้วยนะ